อันหวัดดีจ้า อันพี่น้องหวัดดีจ้า อันยายทอง อัน อันมื้อนี้ยายทองสิเฮ็ดขันหมากเบ็งเด้อจ้าเด้อ อัน เพิ่นสิสวดมนต์ข้ามปีนะจ้า บัดนี้ อั่น อั่น ยายก็เคยเฮ็ดมาแต่น้อยพู้นล่ะขันบักเบ็ง ก็เลยว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดขันบักเบ็งละจ้า อันนี้เตรียมพร้อมแล้วจ้า เตรียมพร้อมแล้วจ้า อันใบตองจ้า ใบตอง อันธรรมดาเพิ่นก็ อั่น ก็ตองกล้วยตานีเด้อจ้า มันจั่งงาม แต่ว่า อั่น ของยายเพิ่น อั่น คันมัน มันตายแล้วจ้า กล้วยตานียังแต่กล้วย อั่น ตองกล้วยตีบเรานั่นนะจ้า ก็เลยเอากล้วยอันใดก็ได้เนาะจ้าเนาะ มัน มันขึ้นอยู่ที่ใจเราดอกจ้า นี่ก็ใบตอง นี่จ้า อั่น ไม้ ไม้คัดก็ได้เด้อจ้า หรือสิเอา อั่น กะแล็บแก๊บนี่ก็ได้จ้า อั่น จั่งซี้ก็ได้จ้า จั่งซี้ก็ได้ เบ็ด แนวคัดจั่งซี้ก็ได้จ้า ยายเฮ็ดก่อนจ้าเนาะ คราวเดียว บ่คาวดอกล่ะ ก็ยายก็คั้นอยู่นี่ล่ะ เออ สิเป็นส้มก็บ่จัก พี่น้อง แล้วล่ะจ้า ขันหมากเบ็ง ขันหมากเบ็งจ้า ธรรม มันเป็นขันหมากเบ็งธรรมดาล่ะจ้า แต่ว่าเอา เอาเฮ็ดบายศรีน้อยน้อยมาใส่เนาะจ้าเนาะ อั่น คัน คันมีแต่จั่งซี้ก็เอิ้นว่าขันหมากเบ็งอะจ้า ขันหมากเบ็ง บัดนี้เราก็มาเอาใส่พานแหมจ้า เอามาใส่พานบัดนี้ก็เฮ็ดบายศรีน้อยใส่ทางข้างน่ะจ้า เฮ็ดบายน้อย เฮ็ดบายศรีน้อยใส่ทางข้างอะจ้า นี่จ้า ใส่ทางข้างนะจ้าเนาะ ใส่ทางข้างจั่งซี้ แล้วก็เฮ็ดอันน้อยน้อยใส่ อันฝั่งนั้นแหน่ ฝั่งนี้แหน่ ตรงกันข้ามจั่งซี้นะจ้า นี่ล่ะจ้า นี่ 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 นี่จ้า เอาใส่พานน้อย น่ะ มันเป็นบายศรีน้อยเดะจ้า บาด เอาไปขึ้นหิ้งพระแหมจ้า งามอยู่เดะแต่เก่า เดี๋ยวยายสิเสียบดอกไม้เนาะจ้าเนาะ เสียบดอกไม้ก่อนมาหาแล้วแล้วจั่งเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ พี่น้อง แล้วล่ะจ้า <laughs> งมเซา แล้วล่ะจ้า แล้วแล้วแล้ว อั่น งามบ่งามก็ส่ำยายทองล่ะเนาะจ้าเนาะ อั่น มันสิสวดมนต์ข้ามปีพี่น้อง สวดมนต์ข้ามปี แต่ว่า อั่น อั่น ยายสิเอาไปตอนนี้เด้อจ้าเด้อ คัน คันเอาไปตอนค่ำตอนแลง อั่น ยายก็สิบ่ไปถ่ายพู้นเด้อ เพราะว่า อั่น มันมีเสียงเพลงรุมตุ้มตั้มกับติดหน้า อั่น คนจั่งซี้ คนหลายหลายจั่งซี้ อั่น ย้านเพิ่นว่า อั่น ยายเบลอหน้าผู้ใดบ่ ยายเออ อันเอาลง YouTube เนาะมันมันมันสิติดหน้าผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้นะจ้า บัดนี้กับอั่นสิมีเสียงเพลงหั้นนะ <laughs> ยายย้านมันติดลิขสิทธิ์เพิ่นนั่นนะจ้ะ เอาไปตอนนี้ยามบ่มีคนนี่ล่ะจ้า จั่งซี้ล่ะเนาะจ้าเนาะ งามบ่งามส่ำยายทองนั่นล่ะ งามกว่านี้เฮ็ดบ่เป็นเด้ จั่งใดซั้นเนาะ พี่น้องก็เป็นอันว่า อันได้หยิบขันบักเบงเนาะจ้าเนาะ งานอัน อันสวดมนต์ข้ามปี ปีใหม่ปีนี้เนาะจ้าเนาะ อันมื้อวานกับมื้อก่อนไปหั้นก็ได้ไปเฮ็ด อันเมี่ยงเฮ็ดหมากเฮ็ดอัน อันจกฝ้ายด้ายมงคลก็ฮอบบ้านนั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดตามโบราณ อันพ่อแม่เราพาเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ มันเป็นบุญเบิกบ้านนะจ้า แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้ล่ะจ้า วันที่หนึ่งก็ใส่บาตรนะจ้า มื้อมื้อแลงนี่ก็ก็ก็สวดมนต์ข้ามปีนะจ้าพี่น้อง ก็เป็นอันว่าปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อจ้าเด้อ สาธุ สวัสดีจ้า